Bro, what if he attacks? Yeah, good boy.
โอ้ยหุยดุด้วยดุ อันนี้ภาพช้าแล้วนะครับ นี่นี่นี่ โคตรหลอนเลย มันไม่ได้ มันไม่ใช่เป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุด้วยนะครับ ผมผมไปดู
Millions.
ก็เห็นเห็นว่า ก็เล่นอยู่เนี่ย
Assalamualaikum.
นี่ครับ คลิปแรกผมไปที่ประเทศ เม็กซิโกครับเพื่อนๆ เม็กซิโกคือทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นกล้องวงจรปิดใช่ปะเนี่ยมันเป็นกล้องวงจรปิดแต่ที่ผม ไม่รู้เขาไม่ได้บอกในรายละเอียดของคลิปที่ผมไปดูมา เขาไม่ได้บอกรายละเอียดว่า ในคลิปเนี้ยมันเป็นบ้านคน มันเป็นพิพิธภัณฑ์ หรือว่ามันเป็นสถานที่สถานที่ใดก็ไม่รู้ครับ แต่มันคือกล้องวงจรทุกคนคิดว่าดูจาก ดูจากสายตาคร่าวๆแล้วทุกคนคิดว่ามันคือบ้านคนไหมครับ เห็นคร่าวๆแบบเนี้ย ทุกคนว่ามัน ใช่บ้านคนไหมหรือว่ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าอะไร แต่ มันจะมีสิ่งผิดปกติ ออกมาในกล้องวงจรปิด ไปดูทุกคนสังเกตให้ดีนะครับ ในกล้องวงจรปิดมีอะไรผิดปกติ Let's go คลิปแรกเลยอ่ะ โอ้ยผมรีบปล่อยไปไหมเนี่ยคลิป คลิปแรกทุกคน ทุกคนเห็นทุกคนเห็นไหมครับ สิ่งที่มัน ออกมาสวนสวนทางกับคนที่อ่าเดี๋ยวผมเปิดคอไปด้วย ทุกคนเห็นไหมครับ มันสวนทางกับคนที่ลง ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นบ้านหรือเปล่า มันลงไปมันเป็นมันเป็นเงาขึ้นมาเลยครับเพื่อนๆดูนะ โหเอ้ยโอ้โหเนี่ยผมขนลุกอีกแล้ว ทุกคนเตรียมให้กระโหลกเลย คลิปนี้ คลิปแรกเดินสวนขึ้นมาจากบันได คนนี้ลงไปปุ๊บ เดินสวนขึ้นมาเลย นี่ครับเพื่อนมาแล้ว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  นี่ครับ นี่ครับ เอาสิ เอาสิ ว้าว เฮ้ย มือจับราวบันไดด้วย ผมคิดว่าเป็นไปได้ว่ามันอาจจะเป็นวิญญาณที่ถูกถ่ายติดจากกล้องวงจรปิด คลิปนี้ผมให้ห้ากะโหลก อ่า ผมขออนุญาตเปิดคลิปนี้เลย คลิปเนี้ยทุกคน มันเป็นนี่ครับ อย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อสักครู่นี้ มันเป็นคลิปของคุณปิติพงศ์ คุณปิติพงศ์ส่งคลิปนี้มาให้ผม ส่งมานานแล้วแล้วผมไม่เห็น ผมก็เลยเข้าไปดู เฮ้ย คลิปนี้ว้าวครับ เป็นที่ทำงานของคุณปิติพงศ์ ไปดูกันก่อนว่าคลิปเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้น นี่คือคลิปจริงจากทางบ้านที่ส่งมาเลยนะครับ
อืม
เนี่ย เห็นไหม
อ่า
เห็นมันเดินแบบเห็นชัดเลยว่าเป็นขาอะ
นั่นไง
เป็นขาเดินผ่านขึ้นไปอ่ะ
เดินขึ้นหลังคาไปเลย
เนี่ยแต่พอมาตรงเนี้ย มันดูเหมือนพวก
อืม
น่ะเห็นไหมเดินขึ้นไต่ขึ้นหลังคาฝาฝานั่นไปนะ
อืม
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดครับ เป็นไงครับส่องคลิปแล้วกับกล้องวงจรปิด คุณปิติพงศ์ผมถามเขาว่า แล้วแล้วมันเคยเกิดเหตุการณ์อะไรไหมครับ ก่อนก่อนหน้าที่จะเกิดภาพนี้ขึ้นมา คุณปิติพงศ์คุณปิติพงศ์บอกว่า ก่อนหน้านี้เคยมีคนถูกรถชนตายที่หน้าโรงงานครับ ที่หน้าโรงงานมันเป็นโรงงานผลิตถุงมือครับ ที่จังหวัดสงขลาครับเพื่อนๆโอ้โหทุกคนคิดว่าใช่ไหมคลิปนี้ของคุณปิติพงศ์ทุกคนสามารถส่งคลิปมาให้ผมได้นะครับ ที่ทุกคนคิดว่า เฮ้ย บ้านหนูก็อะไรเงี้ย บ้านผมก็ถ่ายติดดวงวิญญาณน่ะจากกล้องวงจรปิดอะไรส่งมาได้เลยนะครับ เพราะว่าแต่ผมไม่การันตีว่าจะเปิดให้ทุกคลิปนะ ถ้าเกิดว่าผมดูแล้วมันอาจจะแบบเคยเปิดแล้วหรือว่า หรือว่ามันแบบ อืมนั่นแหละคลิปนี้ผมให้ห้ากะโหลกอีก นี่ครับ ป้ายสุดท้ายมีใครมีใครอยู่ได้ยังไงเอ่อคลิปนี้เป็นคลิปต่างประเทศครับ เป็นของเขาเรียกอะไรครับ โชเฟอร์ คนขับรถบัส คนหนึ่ง เขาเจอสิ่งผิดปกติในรถของเขาบนด่านฟ้า มันเป็นรถบัสสองชั้นนะครับ มีด่านฟ้าด้วยต่างประเทศ มีด่านฟ้ากับข้างใน เออแล้วก็ข้างล่างที่ไม่ใช่ด่านฟ้า เขาบอกว่าเขาไปส่งป้ายสุดท้ายแล้ว มันไม่น่าจะมีคนอยู่แล้ว แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในกล้องวงจรปิดในรถของเขา มันคือสิ่งนี้ครับ ทุกคนไปดูว่ามันคืออะไร
Uh, Pagi-pagi dah buat seram ah. Kau tengok ni eh.
เห็นนะเห็นนะสีดำๆ
Okey, kat atas ni ada orang kan. Kiwak betul lah. Pagi-pagi dah buat seram ah. Abi boleh ada orang kat atas kan.
ขึ้นไปดูละ เขากำลังจะขึ้นไปดู
Sial kan, tak ada orang kan. Berderau darah aku lah, celaka betul lah. Aku puas jeritkan dia suruh turun tadi kat, kat dekat tempat turun orang.
หายไปแล้ว
Nak bawa lagi ke sini. Eh, pukimak betul lah.
เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ครับ คลิปคุณลุงที่ส่งคนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นป้ายสุดท้ายแล้วมันจะต้องไม่มีคนอยู่สิ แต่ในกล้องวงจรปิดในรถที่บ้านเขามีกล้องวงจรปิดในรถว่ะ <laughs> เฮ้ยโคตรเจ๋งอะนี่ครับเป็นคนนั่งอยู่ เขาก็บอกว่ามันเป็นไปได้ยังไงว่า เขาส่งคนไปหมดแล้ว และไอ้คนนี้มันเป็นใครเนี่ยไปขึ้นไปดูสิ พอขึ้นไปดูปุ๊บ นี่แหละครับ อย่างที่ทุกคนเห็น มันไม่มีใคร มันก็เป็นไปได้ใช่ไหมครับ ว่าที่จะสร้างคอนเทนต์กันขึ้นมา หลบอยู่อะไรเงี้ย มันก็เป็นไปได้นะครับ แต่ในบริบทผมดูจากท่าทางและน้ำเสียงของเขาแล้วอะก็จริงนะ ก็ดูเหมือนแบบ เฮ้ย ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ ว่าโดนแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่ารถคันนี้เคยเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า คลิปนี้ผมให้สี่กะโหลก คลิปดีๆนะ ผมว่าวันนี้คลิปดีๆนั้นเลยอะครับ ทุกคน ทุกคนว่าไหม เป็นจากประเทศยอปอหรือญี่ปุ่น ย่อเพื่อ เป็นภาพครับ เป็นภาพที่ถูกถ่ายติด เราเปิดดูไปด้วยแล้วผมจะอธิบายไปด้วย มันเป็นภาพที่ถูกถ่ายติดได้จากทีมงานของเขา นี่เป็นหน่วย เป็นหน่วยหน่วยดับเพลิงครับ เขามาทำธุระมาทำภารกิจของเขาตามปกติ แต่ภาพที่ถ่ายได้อะทุกคนเห็นไหม มันเป็นหัวอยู่ตรงรางรถไฟ นี่นี่เป็นนักดับเพลิงนะ นี่เป็นนักดับเพลิง เขาก็กำลังทำภารกิจของเขาอยู่ แต่ภาพมันถ่ายติดภาพนี้ได้เป็นหัว โคตรหลอนเลย มันไม่ได้ มันไม่ใช่เป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุด้วยนะครับ ผม ผมไปดูอธิบายมา มันไม่ใช่เหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นด้วย ในขณะนั้นที่เขากำลังปฏิบัติหน้าที่กันอยู่อะครับ แต่ภาพเนี้ยเป็นภาพหัวคนที่อยู่ตรง โอ้โห โคตรหลอนเลย เป็นหัวคนแก่ด้วยนะเนี่ย แต่ที่สำคัญกว่านั้นครับเพื่อนๆ เขาบอกว่าหลังจากที่ภาพเนี้ยมันเผยแพร่ออกไปอ่ะ คนก็เริ่มเกิดอุบัติเหตุจงตรงแถวๆบริเวณนั้นอ่ะ เริ่มเกิดอุบัติเหตุกันบ่อยขึ้น ตรงนั้นอ่ะเกิดอุบัติเหตุบ่อยขึ้นมากๆ ที่เขาคนอธิบายคลิปเขาบอกมาอย่างนั้นนะครับ ในประเทศญี่ปุ่นครับ อืม ทุกคนหลอนไหม คลิปนี้เป็นภาพ แต่หลอน เป็นภาพผมเห็นว่ามันน่าสนใจผมเลยเอามาให้ทุกคนดูว่ามันแปลกนะเนี่ยว่า เฮ้ย หรือว่าเป็นคนที่ขุดดินอยู่ตรงนี้นี่วะ เป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์ใต้ดินอะแล้วโผล่หัวออกมาว่าทำอะไรตรงบ้านกูวะ อยู่ตรงรางรถไฟ <laughs> ตลกอีกแล้ว คลิปนี้ผม คลิปนี้ผมให้ สี่กะโหลกอีกแล้ว สี่กะโหลกอีกแล้วอ่ะ ไปดูกันต่อไปครับ คลิปต่อไป คลิปนี้ขออนุญาตเป็นของอินโดนีเซียอีกหนึ่งรอบ แต่คลิปเนี้ยเป็นมีคนส่งมาให้ผมเหมือนกัน ส่งมาว่าพี่ลองดูคลิปนี้ให้หน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวลองมาดูพร้อมกัน ทุกคนดูคลิปนี้ครับว่าเกิดอะไรขึ้น ชาวอินโดนีเซียเหมือนกันครับ
Papa dulu main dengan siapa tu?
Emily pergi masuk bilik. Pergi masuk bilik dulu. Assalamualaikum.
ถ้าหายไปนี่หลอนเลยนะเฮ้ยไม่มีได้ยังไง มีเท่านี้ไปคลิปสั้นๆจากนายตอตอทุกคนไปติดตามได้นะครับเนี่ย ชื่ออาลาดอัฟนันเนี่ยอ่านยากชะมัดเลย เนี่ยครับเพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งขอดูอีกรอบหนึ่ง
Papa dulu main dengan siapa tu?
Emily pergi masuk bilik. Pergi masuk bilik dulu.
ก็เห็นเห็นว่าก็เล่นอยู่เนี่ย
Assalamualaikum.
เขาทำมาแค่นี้ครับ ทุกคนคลิปนี้ว้าวปะคลิปนี้ว้าวปะผมว้าวนะ ว่าทำไมหายไปได้ไง ก็เห็นเห็นอยู่ว่าเล่นน่ะ ลูกของเขาอะกำลังตบมือเล่นกับอะไรบางอย่างที่อยู่ข้างทีวีอยู่ พอเดินไปปุ๊บแฮ่หายไปแล้วไม่มี แล้วลูกเขาเล่นอยู่กับใครอะคลิปนี้ผมให้ห้ากะโหลกครับ ผมให้ห้ากะโหลกเสียงในหูฟังโคตรดังเลยอะตกใจ เฮ้ยเฮ้ยทุกคนเห็นเปล่า อันนี้ภาพช้าแล้วนะครับ นี่นี่นี่ นี่ทุกคนเห็นเงาใช่ไหมครับ อืม จริงๆแล้วเนี่ย ครอบครัวอินเดียเนี่ย ครอบครัวเนี้ย เคยเกิดเรื่องมาแล้วเมื่อปีที่แล้วครับ เมื่อบ้านหลังเก่าของเขา ตั้งกล้องมุมนี้เลย เขาเคยเกิดเรื่องมาแล้วครั้งหนึ่งเขาก็ย้ายบ้านมาอยู่ที่ใหม่ ปรากฏว่า นี่คือบ้านใหม่ที่เขาย้ายหนีสิ่งลี้ลับมา ก็มาเจออีก ทุกคนสังเกตว่าทุกคนได้ยินเสียงเด็กร้อง เป็นเสียงลูกของเขาร้อง พ่อก็เลยวิ่งออกมาดู เนี่ยเห็นเป็นเงาวิ่งเข้าไปตรงนี้ลูกพ่อก็เลยตามเข้าไปว่ามีอะไรลูกอะไรเงี้ย แล้วปรากฏว่าเหมือนจะมีเสียงจากในห้องบอกว่าลูกอยู่นี่ น่าจะเป็นภรรยาของเขาบอกว่าลูกอยู่ ลูกอยู่ ลูกอยู่ในห้อง และสิ่งนี้มันคืออะไร คนเนี้ยเขาโดน เขาโดนไปมาแล้วรอบหนึ่งเมื่อปีที่แล้วอะ เขาก็ย้ายบ้านมาแล้วเนี่ย นี่ครับ เป็นเงาชัดๆเลย อินเดียก็โดนผีหลอกนะครับเพื่อนๆนะ นี่ครับ เป็นเงา เขาคิดว่าเป็นลูกเขา แต่ปรากฏว่าลูกเขาอยู่ในห้อง โดนอีกแล้ว ต้องย้ายบ้านอีกแล้วมึงเนี่ย มาประเทศไทยสิ คลิปนี้ผมให้กะโหลกไป สี่กะโหลก ได้สี่กับห้ากะโหลกเลยวันนี้ผมแบบ ตึง ตึง คลิปตึงวันนี้ตึง คุณยายท่านเนี้ย แกเสียหลานไปเมื่อสัปดาห์หลายสัปดาห์ที่แล้วครับ แกเสียหลานไปด้วยความเสียใจ นี่ครับ บ้านเราเรียกผีถ้วยแก้ว แต่บ้านเขาเรียกกระดาน เรียกกระดานไอ้นี่ อ่า เรียกกระดานปีศาจ กระดานคุยกับผีวิญญาณเนี่ยแหละครับ อ่า บ้านเรามีเป็นผีถ้วยแก้วนะ นี่ครับ คุณยายคนเนี้ยจะสื่อสารกับ กับหลานของเขาด้วยกระดานปีศาจ มีตุ๊กตาอยู่ตรงนี้ เห็นปะ นี่ครับ เหมือนเขาอยาก เหมือนคุยกับตุ๊กตา หวังว่าหลานจะมาในตุ๊กตา ไปดูกันครับว่ามีอะไรหลอนๆไหม กับคุณยาย คิดถึงหลานนะครับเฮ้ย กระดานเลื่อนเองด้วยว่ะ
もう一度ご覧ください。
นี่ครับ อันนี้เลื่อนเองด้วย ทุกคน คนที่อธิบายคลิปอ่ะเขาบอกไว้ว่าเขาตั้งข้อสงสัยว่ามันอาจเป็นใครเอาเชือกมาผูกก็ได้เป็นการเฟคขึ้นมาอะไรเงี้ยอันนี้คนที่เขาอธิบายคลิปบอกนะครับชาวญี่ปุ่น ทุกคนว่าเป็นไปได้ไหมว่า ว่าเออแต่ตุ๊กตาผมกลัวผมกลัวตุ๊กตารูปคนอย่างเงี้ย ทุกคนเชื่อไหมครับว่าคลิปนี้ดวงวิญญาณหลานของเขาเข้ามาสิงในตุ๊กตาตัวเนี้ยแต่เขาก็บอกว่าไม่แน่อาจจะเป็นเชือกก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ย แต่ทุกคนคิดว่าไงบ้างครับ กับคลิปนี้ผมให้ไปสามกะโหลกแล้วกันครับ ก็ห้าสิบห้าสิบอาจจะเป็นเชือกแต่ผมไม่เห็นว่ามันก็อาจจะเป็นก็ได้อาจเป็นไปได้อาจเป็นไปได้ ให้ไปสามกะโหลกแล้วกันนะครับคลิปป้า สุดท้ายที่ผมจะเปิดทุกคนไปดูอะไรแปลกๆครับมันเป็นคลิปสัตว์แปลกเว้ยเพื่อนๆไปดูกันครับคลิปนี้
Bro. Bro. Bro, what if he attacks me? Hey, look. <laughs> Let me get that butt, boy. Ooh.
อุ้ยหุยดุด้วยดุด้วยดุซะด้วยดุซะด้วยพระคุณนี่ครับเป็นคลิปสุดท้ายของผมในวันนี้ครับเป็นคลิปสัตว์แปลกเพื่อนๆเฮ้ยมันมีอยู่จริงนะเนี่ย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 อันนี้ผมไม่เคยเห็นใครเคยเห็นตัวไหนบ้างยิ่งตัวนี้ผมไม่เคยเห็นเลยตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เป็นสัตว์กลางคืนแน่นอนอยู่แล้วโอ้โหเป็นลูกตา เหมือนเอามือออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็มีลูกตาตรงมืออ่ะ ไอ้แต่ตัวไอ้ตัวเนี้ยตัวอะไรวะเนี่ยหมาอะไรอ่ะ หมาในไอ้นี่เหรอนิยายเหรอในเทพนิยายเนี่ยตัวอะไรก็ไม่รู้ ทุกคน แปลกๆครับ ในโลกของเรามีสิ่งแปลกๆมากมาย ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้แต่เนี่ยไม่ใช่งูทุกคนดูดิไม่ใช่งูไอตัวนี้ตัวแปลกเลย มีขาจับอยู่ตรงเนี้ยแล้ว หน้าตามันหน้าตาแปลกๆมากเลยอะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆ ผิดพลาดประการใดผมขออภัยด้วยนะครับ เกิดว่ามันรู้สึกไม่ถูกใจหรืออะไรเงี้ยผมต้องขออภัยด้วย นะครับ แล้วอย่าลืมไปฝากกดติดตามช่อง YouTube TikTok ด้วยนะครับผม